รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ซี พี แรม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ครับ และต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขครับผม วันนี้อยู่กันกับผมต้นกล้านิปุ่นแก้วเรือนครับสำหรับเรื่องราวความสุขเรื่องแรกของเราในช่วงแรกของเรา Happy Box สุขแกะกล่องนะครับ พาทุกท่านไปชมบรรยากาศงานคอนเสิร์ตเขาดาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกรุงเทพฝั่งตะวันออกครับ จัดโดยเมกาบางนาร่วมกับ เอ็น ที บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
ยิ่งใหญ่สมการรอคอยกับงาน เอ็น ที Presents Mega Countdown สองพันยี่สิบห้า คอนเสิร์ต Countdown ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพฝั่งตะวันออก งานที่ถือว่าเป็นจุดหมายสำคัญในช่วงปีใหม่ของคนรักดนตรี และคนที่อยากมาสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร โดยในปีนี้มาในคอนเซปต์ A Sonic Journey into Mega Pop City พาผู้เข้าร่วมงานดื่มด่ำไปกับมหานครแห่งแสง สีและเสียง โดยการผสมผสานสุดสร้างสรรค์ระหว่างความบันเทิงและงานอาร์ต ถ่ายทอดผ่านบรรยากาศ City Pop ให้ทุกคนได้สนุกและสร้างความทรงจำสุดพิเศษในคืนข้ามปี นอกจากนี้ยังได้สัมผัสความบันเทิงแบบเต็มอิ่มต่อเนื่องกว่า สิบ ชั่วโมง งานครั้งนี้ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม โดยมียอดผู้ลงทะเบียนร่วมงานล่วงหน้าทำลายสถิติปีที่แล้ว ภายในเวลาเพียง สอง วัน โดยในวันงานมีผู้เข้าร่วมกว่า ห้าแสน คน พร้อมถ่ายทอดสดให้ประชาชนทั่วประเทศ ได้ร่วมชมทางทีวีและสื่อออนไลน์ ส่งผลให้มียอดผู้ชมมากกว่า สี่ ล้านคนโดยเปิดเวทีด้วยบอยแบนด์สุดฮอตตามด้วยโชว์ต่อเนื่องจากศิลปินแถวหน้าของเมืองไทย ที่นำเพลงฮิตมาเรียกรอยยิ้มให้แฟนๆ พร้อมการแสดงแสงสีเสียงชุดพิเศษ ด้วยการแสดงเอฟเฟกต์และจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ที่ดีไซน์ในรูปแบบ City Pop มีลูกเล่นสุดล้ำให้ทุกคนได้ถ่ายภาพเก๋ๆ แชร์ต่อความสนุกนี้ได้สนุกมากยิ่งขึ้น ทำให้ค่ำคืนส่งท้ายปีนี้พิเศษกว่าที่เคย Magical Countdown สองพันยี่สิบห้า ยกกำลังความสุขสนุกสุดมันนับถอยหลังสู่ปีใหม่ โดยศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล เฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพั ยี่สิบห้า กับงาน Magical Countdown สองพันยี่สิบห้า งาน Countdown ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี พร้อมโชว์สุดพิเศษจากศิลปินชั้นนำที่มาร่ายมนต์แห่งความสุข และความสนุกให้ทุกคนในคืนข้ามปี ณ ลาน Outdoor ข้างศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลบริเวณหน้า Index Living Mall สำหรับงาน Magical Countdown สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศการเฉลิมฉลองเทศกาลส่งความสุข โดยเนรมิตพื้นที่ลาน Outdoor ข้างศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล จัดกิจกรรมมอบความสุขแบบจัดเต็มให้ได้ช็อป ชิม ชิลกันแบบเต็มอิ่ม ในค่ำคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อาทิ Street Retro Countdown ที่รวมเอาความสนุกหลากหลายมาไว้ที่เดียว เพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นหลากหลายสไตล์ อิ่มอร่อยกับอาหาร ขนม และเครื่องดื่มจากร้านค้ามากมาย สนุกกับกิจกรรมและมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังตลอดทั้งเดือน นอกจากนี้ Magical Countdown สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเต็มไปด้วยความสนุกจัดเต็มส่งท้ายปี ยกขบวนศิลปินชื่อดังมาสร้างความสนุกกันตลอดคืน นับว่าเป็นความสนุกส่งท้ายปีสุดๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับงาน Magical Countdown สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้
สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไอคอนสยามประกาศความสำเร็จมหาปรากฏการณ์เขาดาวฉลองที่สุดของไทยและที่สุดของโลก ในงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า โดยลิซ่าและลิสามโนบาลศิลปินระดับโลกสัญชาติไทย ผู้เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย และเป็นแรงบันดาลใจของผู้คนทั่วโลก มาพร้อมโชว์สุดอลังการสะกดทุกสายตา นอกจากนี้ผู้ร่วมงานและนักท่องเที่ยวไทยและต่างประเทศยังได้ประทับใจกับการแสดงพลุรักโลก ยาวที่สุดริมแม่น้ำเจ้าพระยา หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร บนโค้งน้ำที่สวยที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยา ภายใต้แนวคิด เฉลิมฉลองมรดกไทยอันรุ่งโรจน์นิรันดร์ สะท้อนถึงสีสันและความงดงามของมรดกและภูมิปัญญาไทย และไอคอนสยามยังคงสานต่อแนวคิดพลุรักโลก การเลือกใช้วัสดุธรรมชาติจากข้าวเหนียวไทย นวัตกรรมหนึ่งเดียวในโลก เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน นับเป็นการตอกย้ำการเป็น Global Countdown Destination Countdown หนึ่งเดียวในประเทศไทย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานครพร้อมด้วยพันธมิตรภาครัฐ ภาคเอกชนทุกภาคส่วน ผนึกกำลังส่งมอบความสุขต้อนรับปีใหม่ ให้แก่นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ ซึ่งการจัดงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ สำนักข่าวทั่วโลกพร้อมใจรายงานข่าว Countdown ประเทศไทยไปทั่วทุกมุมโลก ตอกย้ำประเทศไทยยืนหนึ่ง Countdown Destination ที่ยิ่งใหญ่อลังการติดระดับโลกค่ะ
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเรานะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปีมะเส็งครับผม และผมครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามามูต้อนรับปีใหม่ครับผม กับแบรนด์ลัคนา X หมอช้างครับ เป็นครั้งแรกของวงการจิวเวลรี่ที่ผสมผสานความงามของจิวเวลรี่ครับเข้ากับการมูของสายมูเข้าด้วยกัน จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ครั้งแรกของวงการจิวเวลรี่ในการเปิดตัวคอลเลกชันเซนคอลเลกชันแบรนด์ลัคนาแบรนด์น้องใหม่ที่จับมือหมอช้างทศพรศรีตุลา พร้อมกลยุทธ์แฟชั่นแฝงมู มูแบบย่องเบาแฟชั่นแบบตะโกน รับเทรนด์กระแสสายมูมาแรงต้อนรับปีมะเส็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผสมผสานดีไซน์ที่งดงาม และศาสตร์แห่งการเสริมดวง สร้างพลังบวกให้กับผู้สวมใส่
วันนี้ก็คือรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับหมอช้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่มาร่วมงานของเราวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนติดตามแบรนด์ลัคนาไปเรื่อยๆนะคะ เรามีเซอร์ไพรส์ออกมาอีกแน่นอนเลยค่ะ
ในเซนคอลเลกชันเนี่ยเราออกแบบมานะครับมีทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกันนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยพลอยทั้ง เจ็ด ชนิดนะครับพลอยแต่ละชนิดเนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับอาจจะชอบในเชิงของศาสตร์ที่เกี่ยวกับวันเกิดนะครับเช่นอยากจะเลือกสีที่มันสมพงษ์กับวันเกิดของเรานะครับก็ในเพจของทางลัคนาเนี่ยนะครับก็มีคอนเทนต์นะครับที่จะมา support นะครับว่าคุณก็สามารถเลือกจากวันเกิดของเราก็ได้นะครับมีทั้งไซส์ในแบบปกติแล้วก็ไซส์เล็กๆบางๆนะสำหรับคุณผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะที่อยากจะให้มันมีความคล่องตัวในแต่ละวันที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ซี พี แรม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
เรื่องราวความสุขที่ผมจะนำมาแชร์เรื่องแรกในเบรกนี้นะครับ จะพาทุกท่านไปชมงานเขาดาวน์ที่เมืองพัทยาครับผม ซึ่งมีชื่องานว่า Mono ยี่สิบเก้า พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า Carnival of Happiness ครับผม บรรยากาศงานจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
จัดหนักจัดเต็มเป็นงานเขาดาวประจำปีสุดยิ่งใหญ่ของประเทศไทยอีกงานสำหรับงาน Mono ยี่สิบเก้า พัทยาเขาดาว สองพันยี่สิบห้า Carnival of Happiness ดำเนินการจัดโดยเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา และสถานีโทรทัศน์ ช่อง Mono ยี่สิบเก้า ที่จัดขึ้นตลอด สาม วันระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ริมชายหาดพัทยาที่มีความยาวเกือบ สาม กิโลเมตร ซึ่งตลอดทั้ง สาม วันอัดแน่นไปด้วยมวลมหาประชาชนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างต่อเนื่อง บรรยากาศงานในค่ำคืนวันสุดท้ายของปีเต็มไปด้วยความสุข ทั้งเวทีคอนเสิร์ตศิลปินสาวสุด entertain เป็กกี้ศรีธัญญา ที่ขนทีมงานแดนเซอร์มามอบความสุข สมกับบรรยากาศคานิวัลอย่างแท้จริง จากนั้นยกเวทีให้ศิลปินรุ่นน้องสาวสุดซี้ ซานิมาสนุกกันอย่างต่อเนื่อง โดยงานนี้ซานิโชว์ความสนุกด้วยมุกเด็ดๆ แพรวๆ สร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆที่มาร่วมงานได้อย่างมากมาย ก่อนส่งต่อความสุขด้วยศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ Thanks โดยแปดสาวน้อยสุดน่ารักและเซ็กซี่ ร่วมปล่อย Dance Performance ออกมาได้อย่างจัดจ้านจนเวทีแทบลุกเป็นไฟ นอกจากนี้ยังมีศิลปินอีกมากมายที่มาร่วม entertain กันอย่างต่อเนื่อง ทั้งกระแต โจอี้บอย และ Slot Machine ก่อนจะปิดท้ายความยิ่งใหญ่ด้วยการเข้าสู่ช่วงเวลานับถอยหลังข้ามปี พร้อมการจุดพลุเฉลิมฉลองสุดอลังการกลางทะเลนานกว่า สิบ นาที ซึ่งถือเป็นอีกงานที่แจกหนักจัดเต็มสมเป็นงานใหญ่แห่งปีเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับงานเขาดาวที่พัทยางานนี้นะครับเขาก็จัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับและเรียกได้ว่าในปีนี้เนี่ยก็มีความยิ่งใหญ่ไม่แพ้ในปีที่ผ่านมาเลยนะครับสำหรับเรื่องราวความสุขเรื่องต่อไปครับพาทุกท่านไปชมเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับโรคกระดูกสันหลังคดครับผมกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Scolio Buddy ที่จะมาช่วยทุกท่านนะครับในเรื่องกระดูกสันหลังคดจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันครับ
เอดา ปุญชิรา เทียนระวร นักเรียนไทยจากสหรัฐอเมริกาใช้เวลาช่วงปิดเทอม กลับมาจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เรื่องสุขภาพที่สำคัญแก่เยาวชนไทย ใน เก้า โรงเรียนทั่วกรุงเทพมหานคร พร้อมแนะนำแอปพลิเคชัน Scolio Buddy ที่ให้บริการฟรี โดยการจัดกิจกรรมแต่ละครั้ง มีนักกายภาพบำบัดร่วมสาธิตการตรวจกระดูกสันหลังด้วยแอปพลิเคชัน พร้อมแนะนำท่าออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและกล้ามเนื้อหลัง ภายใต้เป้าหมายในการสร้างความตระหนักรู้ในวงกว้าง เพื่อให้นักเรียนนำความรู้เหล่านี้ไปแบ่งปันกับครอบครัว เพื่อนและชุมชนของพวกเขา ซึ่งเอด้ามองว่าการตรวจพบแต่เนิ่นๆ สามารถช่วยให้การรักษามีประสิทธิภาพสูงสุด และจะช่วยรักษาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยได้ ด้วยแอปพลิเคชัน Scolio Buddy ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ จะเสริมพลังให้เยาวชนและผู้ที่สนใจทุกคน ได้ดูแลสุขภาพกระดูกสันหลังได้ด้วยตนเอง Scolio Buddy ยังสร้างความเท่าเทียมกันในระบบสาธารณสุข โดยภารกิจของเอด้ายังมุ่งแก้ไขอุปสรรคในการเข้าถึงบริการสุขภาพอีกด้วย
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่มีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าจะช่วยเราชาวไทยเนี่ยให้พ้นจากโรคกระดูกสันหลังคดได้อีกหลายรายเลยครับ พาไปชมเรื่องราวความแซ่บกันบ้างนะครับ ผมกับ Blue Shop จับมือกับน้ำปลาร้าแม่ไพรินใบจ่าวิรัตนะครับ มาจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ของเรานั่นเองนะครับ จะมีความแซ่บขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยครับ
นางไพลินโตอิมหรือแม่ไพลิน เจ้าของธุรกิจน้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัตแถลงข่าวความร่วมมือครั้งสำคัญกับ Blue Shop จัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อเป็นการมอบของขวัญแทนคำขอบคุณลูกค้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า โดยแม่ไพลินได้นำน้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัตจัดโปรโมชั่นน้ำปลาร้าปันสุขกับ Blue Shop มาจัดจำหน่ายในร้าน Blue Shop ทั้ง สิบเก้า สาขาจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่น ขวด
วันนี้โครงการอันนี้นะเจ๊ อ่าของปันสุขน้ำปลาร้าปันสุขเจ๊ก็อยากร่วมมือกับแม่ไพลินเพราะว่าเจ๊อยากให้ประชาชนได้กินดีอยู่ดีแล้วก็ได้ใช้ของดีน้ำปลาร้าแม่ไพลินเพราะว่าเจ๊พิสูจน์มาแล้วทุกอย่างที่อยู่ในการในในไลน์ของเจ๊เนี่ยเจ๊จะเน้นเรื่องถูกแล้วก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเจ๊กำไรเจ๊บางไม่เป็นไรแต่เจ๊เน้นจำนวนแล้วก็อยากให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางส่วนใหญ่เจ๊จะเน้นเรื่องนี้
ค่ะโครงการนี้นะคะก็ที่ เราบอกว่ามันเป็นการฉลองครบรอบ สิบสอง ปี สิบเก้า สาขาของบลูช็อปค่ะ ซึ่งจุดเด่นก็คือแม่ไพลินนี่มาผลิตเมื่อเมื่อปี หกห้า ใช่ไหมคะ ในส่วนต่างๆอะไรนี่เราก็มีความความรู้เพิ่มขึ้น ความรู้คืออันตัวนี้อาจจะอ่อนไอ้ไอ้ไอ้วัตถุดิบตัวนี้ตัวนั้นอะไรเงี้ยเราก็เอามารวมเอาคัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดเอามารวมในขวดน้ำปลาร้าแม่ไพลินค่ะ ในอนาคตนี่ก็วันนี้ได้มาเจอเจ๊เพนนะคะ ก็จะมานำเสนอสินค้าที่มีหลากหลายของจ่าวิรัตมามาลงที่บลูช็อปทุกสาขาเลยค่ะ
แม่ไพลินระบุว่าได้ร่วมมือกับบลูช็อปทั้ง สิบเก้า สาขานำน้ำปลาร้าแม่ไพลินมาวางจำหน่าย ซึ่งน้ำปลาร้าของแม่ไพลินกำเนิดมา หนึ่งร้อย กว่าปีแล้ว สามารถนำไปประกอบอาหารได้อย่างหลากหลาย นอกจากนี้ยังสะอาดถูกหลักได้มาตรฐานอย่างแน่นอน
น้ำปลาร้าของแม่ไพลินนี่นะคะ ก็กำเนิดเกิดมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะคะ คือตระกูลของ ปลาร้าจ่าวิรัตที่ทำมาเป็นร้อยกว่าปีนะคะ ก็ได้นำคัดสรรนะคะ คัดสรร ของปลาปลากระตักอย่างดีนะคะ ที่จะมาเป็นส่วนประกอบในการที่ทำน้ำปลาร้าแม่ไพลินค่ะ ของเราจะมีความหอม แซ่บอร่อยนะคะ คือแล้วเราก็จะทำได้หลายอย่างนะคะ จะทำทั้งส้มตำทั้งยำทั้งใส่แกงอ่อม ทั้งใส่ ใส่ลาบใส่ น้ำพริก คือเราจะน้ำปลาร้าของเราเนี่ยนะคะ เราจะทำไปปรุงได้หลายชนิดนะคะ หลายอย่างนะคะ ทั้ง หลายๆอย่าง แต่ที่ความอร่อยของเรานี่ใส่อะไรก็อร่อยทุกทุกหยดนะคะ มีความอร่อยแซ่บนัวชัวร์แน่นอนเลยค่ะ น้ำปลาร้าแม่ไพลิน มาตรฐานของเรานะคะ ก็มาตรฐานของเราก็มี จี เอ็ม พี นะคะ มี มีมาตรฐานของเราทั้งอะไรทุกอย่างนะคะ มาตรฐานของเราส่งออกค่ะ
การร่วมมือกับ Blue Shop ครั้งนี้นับเป็นการจัดโปรโมชั่นครั้งใหญ่ที่รับรองว่าราคาถูกที่สุด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่ผู้คนต้องกลับไปหาครอบครัว สามารถนำน้ำปลาร้าดีๆ กลับไปทำอาหารรับประทานกันภายในครอบครัวอย่างมีความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำปลาร้าที่มีราคาสุดประหยัดเพียง สิบเก้า บาท ถือว่าเป็นการเติมกำลังใจให้คนไทยด้วยกันในช่วงเวลาปีใหม่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม ซี พี แรม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมในเรื่องของความสวยความงามกันนั่นเองนะครับ ซึ่งพี่เพนไฟของเราครับ ตอนนี้พร้อมแล้วครับ เพราะว่าพี่เพนไฟเนี่ยจะมีเรื่องราวความสวยความงามมาแชร์ให้ทุกท่านได้ชมกันที่ธีรพรคลินิก จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์ชลทิศศิลชตานันท์นะคะ และข้างๆค่ะ คือคุณหมออ้อมแพทย์หญิงปิยรัตน์ปุตระกูลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะเป็นฝ้ายอยากจะชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับการทำจมูกค่ะอาจารย์เทรนด์เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เอ่อเทรนด์ของจมูกเนี่ยนะครับก็เราจะเอาว่าแต่อดีตมาแล้วกันนะ
ค่ะ
ตัวหลักก็คือซิลิโคน
ค่ะ
ปัจจุบันก็เริ่มมาใช้พวกกระดูกซี่โครง
ค่ะ
แล้วก็อาจจะใช้กระดูกอ่อนที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่า septum อยู่ในจมูกเนาะ
ค่ะ
ทีนี้รูปทรงที่เราใช้ไปอยู่เนี่ยวัสดุตัวนี้พอนานไปมันจะแห้ง
ค่ะ
แห้งแล้วมันจะเป็นแท่ง บางรายเนี่ยมันจะแหลมถึงจะเป็นซี่โครงมันก็แหลม น้อยรายที่มันจะไม่แห้ง เพราะฉะนั้น การมองที่จมูกก็จะดูไม่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้เวลาศึกษามาตลอดชีวิต ไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีว่า มันน่าจะมีตัวอื่น
ค่ะ
เอาสารที่เป็นอยู่ในร่างกายผมก็ทดลองใช้เนื้อเยื่ออย่างอื่นกระดูกซี่โครงก็ใช้มาแล้วนะครับกระดูกอ่อนก็ใช้มาแล้วสุดท้ายเนี่ย ค้นพบเรื่องว่าทดลองใช้ไขมันมาเสริมจมูกเป็นรายงานจากแคลิฟอร์เนีย ที่อเมริกา พอผมทราบว่ามีปั๊บผมก็เลยต้องสกัด หรือบางทีเราเรียกว่ามันมีเนื้อเยื่อองค์ประกอบอื่นด้วยเรียกว่า stromal vascular fraction หลังจากทำมาได้แล้วก็เลยถึงเวลาที่จะต้อง ถ่ายทอดก็เลยถ่ายทอดให้คุณหมอเนี่ย หลายสิบคนนะครับ บอร์ด บอร์ดหูคอจมูกอันหนึ่งนะแล้วยังมีอีกบอร์ดหนึ่งบอร์ด facial plastic แต่ถ่ายวิชาให้สุดท้ายเหลือผมกับเขาสองคนเพราะฉะนั้น ถึงเวลาที่เขาจะต้องเปิดตัวแล้วก็สานต่อ วิชานี้ให้อยู่กับโลกนี้ต่อไป
ค่ะ
คือคุณหมออ้อมนะครับ
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ชลทิศพูดบอกว่าอาจารย์อ้อมเป็นผู้รับถ่ายทอดวิชาใช่ไหมคะในการเสริมจมูกด้วยไขมัน
ค่ะ
บอกว่ายากขนาดไหนคะอาจารย์
ก็ต้องบอกก่อนว่าการการเสริมจมูกด้วยไขมันเนี่ยนะคะมันมันไม่ได้มีตำราเขียนเอาไว้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนเรา train ตอนเราเรียนเนี่ยค่ะเราก็จะไม่ได้เรียนวิธีอันนี้มาเอ่อโดยตรง คือเรารู้ว่าการเสริมจมูกเนี่ยเสริมด้วยอะไรได้บ้าง มีเทคนิคไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ตอนเราตอนหมอจบมาใหม่ๆอะค่ะหมอก็ใช้เทคนิคในตำรา
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้เรียนมานะคะ
ค่ะ
แต่พอได้มีโอกาสมาอยู่กับอาจารย์ชลธีค่ะที่ธีรพรคลินิกตอนแรกก็มีความท้ออยู่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็แต่ว่าอาจารย์ก็ผลักดันแล้วก็สอนเทคนิคให้
ค่ะ
จนตอนนี้เนี่ยหมอรู้สึกว่าจริงๆไขมันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่ดี
ค่ะ
ที่ดีแล้วก็จากประสบการณ์ที่หมออยู่ที่นี่มา หลายปีอะค่ะก็จะมีคนไข้เก่าๆที่เคยใช้ไขมันเสริมจมูกหรือโดยเฉพาะเคสที่แก้ไปอะค่ะเขาก็กลับมา
ค่ะ
follow up แล้วก็ happy มีความสุขค่ะ
ค่ะ มีแบบจะยกเลิกกลางคันไหมคะอาจารย์แบบโอ๊ยมันยากมากเลยเทคนิคนี้
บ่อยบ่อยมาก <laughs> บ่อยมากค่ะ
ค่ะ
ก็คือแต่ว่าก็ได้อาจารย์นะคะช่วยช่วยช่วยผลักดันแล้วก็สอนเทคนิคให้
ค่ะ
ค่ะจนจนตอนนี้หมอก็รู้สึกเอ่อ happy กับการที่อยู่จุดนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เอ่อไขมันเป็นตัวเสริมจมูก
ค่ะ
แล้วก็เอ่อช่วยแก้ปัญหาในเรื่องจมูกจะให้คนไข้เอ่อสำหรับตัวหมอเองเนี่ยเป็นจบทางด้านแพทย์หูคอจมูกมานะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ
แล้วก็พอจบแพทย์หูคอจมูกมาแล้วเนี่ยหมอก็ไปเรียนต่อ
ค่ะ
เป็นเฉพาะทางทางด้านศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า
ค่ะ
อีกสองปีนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ทำงานก่อนจะมาอยู่ที่ธีรพรคลินิกเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
หกเจ็ด ปี
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาทำงานที่ธีรพรคลินิกค่ะคนไข้
โอ้ อย่าง อย่างคนที่เขามีปัญหาเกี่ยวกับโพรงจมูกหลังๆ เขาจะมีเนื้อแบบเป็นกระดูกที่งอกออกมาข้างในแล้วต้องไปผ่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
เขาสามารถทำศัลยกรรมจมูกได้ไหมคะ
ตัวกระดูกงอกเอ่อในในในโพรงจมูก
ค่ะ
ที่อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้ หรือว่าอาจจะเกิดจากเป็นตั้งแต่กำเนิดก็ได้
ค่ะ อ๋อ
ก็จะต้องใช้การผ่าตัด
ค่ะ
เอ่อถามว่าเสริมจมูกได้ไหม ส่วนใหญ่ตำแหน่งที่เราใช้ในการเสริมจมูกอะค่ะ มันจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับในโพรงจมูกหรือว่าในไซนัส เพราะว่ามันเป็นคนละโพรงคนละช่องกัน
อืม อืม
ใช่ ก็คือสามารถทำได้ แต่ว่า
ค่ะ
หมอแนะนำว่าอาจจะต้องตรวจร่างกายโดยการใช้ ซี ที สแกนอะไรอย่างนี้ก่อนก่อนที่จะมาเสริมจมูกค่ะ
ค่ะ อ๋อ ทีนี้ถามนิดนึงก่อนที่จะ จะคนไข้จะมาเข้ารับการผ่าตัดอะค่ะ เขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
สำหรับการผ่าตัดเสริมจมูกนะคะ ก็จะแบ่งเป็นการเตรียมตัวทั่วไป
ค่ะ
การเตรียมตัวทั่วไปก็คือเอ่อจะต้องเอ่องดน้ำงดอาหารก่อนมา เพราะว่าที่นี่เราจะใช้ดมยาสลบในการเสริมจมูกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องหยุดยาบางประเภท หรือว่าวิตามินบางประเภทค่ะ ที่ทำให้เลือดออกง่าย
ค่ะ
แล้วก็ช้ำเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนการเตรียมตัวเฉพาะสำหรับการทำจมูกเนี่ย เอ่อจริงๆก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังในคนไข้ที่มีอาการอักเสบติดเชื้อในโพรงจมูกเช่นเป็นหวัดแบบรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
เป็นไซนัสแบบรุนแรง
ค่ะ
น้ำมูกเขียวเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก่อนมาทำก็อาจจะงดเว้นไปก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์ชลธิศศิลชตานันท์นะคะ และแพทย์หญิงปิยรัตน์ภูตระกูลเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวความสวยความงามที่ต้องบอกว่าสุดยอดจริง ๆ เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเรื่องราวความสุขของเราได้หมดลงแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจาก Rejune Collagen นะครับ และกลับมาพบกันอีกครั้งได้ใหม่ในรายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข เวลาบ่ายสามโมงครึ่งทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ